สวัสดีครับเมื่อนี้ เชฟกระทะไหม้ หามาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินแล้วครับหิวข้าว ข้าวผัดครับเราเตรียมวัตถุดิบไว้แล้วไข่ดาวไว้แล้วครับนะข้าวหุงไว้แล้วจริงๆต้องใช้ข้าวแข็งนะครับแต่ที่บ้านคุณแม่กินข้าวมะลิ แล้วก็หุงรู้สึกจะหุงไม่แข็งด้วย <laughs> นะครับนะ เครื่องปรุงก็มีตามนี้เลยครับนี่ ซอส ซีอิ๊วน้ำมันหอยพริกไทยชูรส รสดีน้ำตาล นะครับคะน้าผักเรามะเขือเทศไม่มีใส่พริกแทนเพิ่มสีสันกระเทียม นี่ใช้เป็น เนื้อซี่โครงครับ ซี่โครงวัวนะไม่ใช่ซี่โครงคน ได้อุปกรณ์ประจำกายใหม่ครับปังมหาการปังโตมหาการ เด็กแหนบครับ ต้องใส่หลาย กินยอมยอม ไม่ยอมหรอกครับนะ เดี๋ยวเนื้อจะเยอะไปนะ เคียงกับ มดข้นเอาเคียงไงมาครับบัดสิว่า บ่เหมาะบ่สมบ่เปิงกับมีดอีกละ ใหญ่นะแต่ว่าคม มีดผมคมทุกเล่มแหละมีดสำนักผมมาเป็นช่างมีดไง ไปแล้วเนื้อเรา บุบกระเทียมครับ บุบกระเทียม นี่แหละ โน้นน้ำนี่แหละครับเดี๋ยวลุงกับผัดปิว <laughs> ผู้ปกครองแนะนำบุตรหลานด้วยนะครับ เพราะว่าช่องนี้ก็มีผู้ติดตามหลากหลายนะครับ สำหรับช่องผม นี่ก็ สักหน่อย ด้ามก็ยังเป็นด้ามไม้ไผ่อยู่ รอ รอด้ามที่แท้ที่แท้ทูมาครับจักจะได้ไม้อะไรไม่รู้มาใส่ ใส่นี่ก็เพิ่มรสชาติเพิ่มสีสันนะครับพริก แต่จริงๆก็ใส่มะเขือเทศนะครับ ข้าวผัด พอดีมะเขือเทศหมด ลืมดูตอนออกไปร้านค้าก็เลยลืมดู คิดว่ามีอยู่แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังค่อยกินตามลงไปก็ได้ นะครับที่นี่นี่ เน้นใส่ผักหลายๆครับ เน้นใส่ผักเยอะๆนะ โปรตีนไม่เท่าไหร่หรอกโปรตีนเรากินทุกวันอยู่แล้วกินไข่ลวกทุกวันอยู่แล้วนะครับ อันนี้มีคนแนะนำเพิ่ม เพิ่มปริมาณไข่ลวกเข้าไป คะน้าหลังบ้านครับสวนพ่อวี แล้วนะต้องผัดกันเลยแบบนี้ดังไฟไว้แล้วนี่ ไฟก็ดังไว้แล้วครับนี่ ดังทอดไข่ดาวไปเมื่อกี้นี้ เร่งไฟอีกหน่อย อืม แม่ก็ได้ แม่ไม่ได้เอานี่ออกนะเดี๋ยวต่อยเอานี่ออกก่อนเตาใหม่ครับเตาใหม่ เตามาใหม่ ขออภัยในการลืมดู มันเป็นเตาฟืนครับเขาใส่ลิ้นมานี่เพื่อ ใส่ถ่านครับ เนี่ยใส่ฟืนมันต้องใส่อย่างนี้ เป็นเตาฟืนครับ เอาชั้นเอาลิ้นข้างหน้ามันใส่เข้าไปนี่ เพื่อใส่ถ่าน นี่ เอาไปง่ายเคียงเข้ามานี้มาเนี่ย ชวบ ปั๊บนั่น บ่ เจียวพริกเจียว นี่ห้องไป พริกกับกระเทียม ไข่ดาวพี่ต้องอย่างนี้นะ ไข่ดาวเยิ้มๆ เจียวกระเทียมหอม เจียวกระเทียมให้หอม นะครับต่อยไข่ใส่ลงไปครับ นั่นแหละ ไฟกำลังแรง ไฟกำลังเริ่มแห้งครับ ต่อยไข่ใส่ลงไป ก็ ผัดไม่ต้องให้ไข่สุกหลายก็ได้ครับ ใส่หมูใส่เนื้อเราลงไป สูตรผมเนี่ยจะปรุงรสตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ปรุงรสตั้งแต่ผัด ผัดเนื้อกับผัดไข่เลย น้ำตาล ผงนัวสักหน่อย พริกไทย ตามชอบครับ รสดี นิดหน่อย น้ำมันหอยครับ นิดนึง ประมาณ ช้อนสองช้อน นั่นแหละ หอมเลยนะหอมเลยนะอยากให้โทรศัพท์ได้กินจังเลย ข้าวลงไป เอาสักสองจานพอ เอาทัพพีเอาตะหลิวยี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 ข้าวนะครับ เพราะว่าข้าวเราเป็นข้าวอ่อน ข้าวอ่อนมันจะเป็นก้อนครับ คนชอบคมชวนเข้าครัวลืมบอกชื่อช่วง ชื่อช่วงรายการ คนชอบคมชวนเข้าครัวกับเชฟกระทะไหม้ช่างโหน่งเชฟกระทะไหม้ มื้อนี้เชฟกระทะบ่ใหม่เด้อมื้อนี้ เอาแตกดีแล้วก็ใส่ผักเข้าลงไปครับ ถ้ามีมะเขือเทศก็ใส่มะเขือเทศทีหลังนะ ใส่ก่อนจะปรุงอ่ะไอ้ก่อนจะก่อนจะเสร็จนะครับมะเขือเทศอ่ะ เพราะว่า เขานิ่มไงมะเขือเทศอ่ะเขาจะสุกไวเขาจะเละ มะเขือเทศมันจะเละครับ กด L เตาตั้ม นะคือบ่ค่อยได้ใส่คือ L ก็ได้ โอ้ใช้สิใช้ตีเหล็กใช้ดันพื้นดันล้ออยู่นะ ใช้ออกกำลังกายอยู่ แล้วก็ใส่ซอสเราคราวนี้นะซอสกับซีอิ๊วครับซีอิ๊วดำเนี่ยใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้บ่มักบ่ใส่ก็ได้นะครับ ซีอิ๊วดำเนี่ย ก็ใส่ซอสหรือว่าผัดอย่างนี้ก็ สีเขาก็ขึ้นแล้วอันนี้สีเขาก็ขึ้นแล้วนะที่ใส่นี่คือใส่เอากลิ่นกับใส่เอาสี ซีอิ๊วดำนี่นะ เนี่ย สองตัวเนี้ยฝาเขียวก็ได้นะซอสอ่ะ อันนี้ฝาเหลืองเพราะว่าผมกินใส่กับ ไข่ลวกอร่อยครับเนี่ยตัวเนี้ยกินกับไข่ลวกอร่อย แล้วแต่ผู้มักเด้อ ไม่ต้องใส่เยอะครับซีอิ๊วดำ เก็บแนวกินเนี่ยมันแล้วแต่ผู้มักครับบ่มีสูตรตายโตหรอกครับ อย่างที่ผมบอกแหละ มันต้องยืดหยุ่นได้ครับ เราปรุงรสเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับเนี่ย หลังจากที่เราปรุงไปก่อนหน้านั้นแล้วตอนผัดเครื่อง ฮ้อนครับอากาศฮ้อน เพิ่งเข้ามีนาเองโอ้ย มีนาแล้วเมื่อไหร่จะมีกันจ้ะ เสียดายฝีมือกับข้าวตัวเองอ่ะมีแต่แม่กับตัวเองเลยได้กินอยู่เนี่ย แล้วก็ข้างบ้านอีกไม่กี่คนหรอก แล้วทำโรงทาน ให้ สถานภาพทางการเงินคล่องสะพัดกว่านี้ก่อนนะครับ ทำโรงทาน เห็นไหม สีได้แล้วครับเนี่ยเห็นป่ะเห็นสีสันป่ะได้แล้วเนี่ยนะ ถ้ามีมะเขือเทศใส่ลงไปด้วยก็จะสวยงามมะเขือเทศแครอท ถั่วลันเตาผักอะไรก็ได้ที่เราชอบนะ ที่เรากินน่ะผักอะไรที่ไม่กินก็อย่าไปใส่ <laughs> เออ เพราะว่าเราทำกินเองไงเราไม่ได้ทำขาย นะครับ แต่ที่นั่งนั่งเคียงกัน ตั้งหน่อย ก็ ลืมน้ำปลาสู ลืมน้ำปลามา ใส่รสดีก็ได้น้ำปลาเดี๋ยวไปเอาน้ำปลาก่อน ข้าวผัดเนี่ยไม่ต้องเน้นปรุงรสจัดก็ได้เพราะเดี๋ยวเราไป เวลาจะกินเราก็ปรุงเพิ่มนะ ใส่พริกน้ำปลาใส่มะนาวนะพริกไทยเพิ่มนั่นแหละ ได้แล้วครับ <coughs> ตักเสิร์ฟบะเนี่ย จวด เหลืออีกหนึ่งจาน พูนพูน เหลืออีกหนึ่งจาน พูนพูน ไข่ดาวใส่ลงไปนั่น ข้าวผัดบ้านๆสูตรเชฟกระทะไหม้พร้อมรับทานครับ จุบุจุบุ